นับ1 2 3 แล้วก็โดดพร้อมกันนะ
เออ โอเค
1 2 3 ไป
Let's go.
Just a scratch. Thought we might actually see this through.
นั่งครวญรำพึงคิดถึงเมียน้อย ใช่ถึงไม่คอยเป็น
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Back 4 Blood กับผมตีลงไปแล้วนะครับวันนี้มากับเทพแซมแล้วก็น้องพลอยพลอยแต่ตอนนี้เราอยู่ใน Discord กันสองคนกับเทพแซมนะเดี๋ยววางแผนก่อนแซมเดี๋ยวเราเล่นโหมดยากเลยเว้ยวันเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วพอไปถึงตรงที่ด่านที่มันเป็นมีอีกาเยอะๆอะเทพแซม
เออ
ตรงหลังรถบรรทุกอะ
อ่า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 ใช่
จำได้ใช่ป่ะคือผมจะยิงอีกาทุกตัวเลยเว้ย เดี๋ยวพอผมยิงอีกาทิ้งเสร็จปุ๊บใช่ป่ะผมก็จะแกล้งบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเคอรี่มาไปเอาของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราสองคนอะ
เออ
AFK เลยปล่อยให้พลอยเจอกับซอมบี้ฝูงใหญ่อยู่คนเดียวดูซิว่าพลอยจะเป็นยังไงมีปฏิกิริยายังไงบ้างเฮ้ยน่าสนุกเว้ยไปโอเคนะแผนนี้เลยนะ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ตกลงไหม โอเคโอเคโอเค
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ได้ได้ได้ สวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีครับ
น้องพลอยเดี๋ยวเรามาเล่น Back 4 Blood กันนะ วัน
โอเค
เกมนี้พลอยเคยเล่นมาก่อนไหมหรือว่าไม่เคย
ไม่เคยเล่นค่ะ
<laughs> Yeah, boy.
เคยเล่นแบบพวก Left 4 Dead อะไรอย่างงี้ปะเป็นเกมแบบยิงแนวยิงซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเพราะไม่ค่อยถูกกับซอมบี้พี่จ๋า
งั้นโอเคงั้นก็เดี๋ยวพวกพี่น่ะจะปกป้องพลอยเองโอเคป่ะไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเดี๋ยวพลอยอยู่ข้างหลังพี่แล้วเดี๋ยวพี่ปกป้องพลอย
โอเค ก็คือหนู ผ่านง่ายๆเลยใช่ป่ะ
ใช่พลอยผ่านง่ายๆเลยแค่แบบอยู่ข้างหลังพี่ก็พอคือแบบคลิปมันจะได้มีสีสันถ้ามันมีพลอยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันจะได้ดูสนุก
อ่ามันต้องมีคนสวยอะดิ
ก็เลยแบบ อะไรประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพลอย
เออ
คอยเล่นแล้วก็แบบคอยพูดคอยอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันสนุกสนุกเกมจะได้สนุกสนุกโอเคไหมตามนี้นะตามนี้โอเคโอเคป่ะ
โอเคจัดไป ตามนี้
งั้นเดี๋ยวพี่เล่นโหมดง่ายเลยแล้วกันนะ
ไป โอเค โอ้ยหนูโดนยิงเหรอ เอ้าพี่แซม
พลอยเดี๋ยวพี่เล่นโหมดง่ายเลยนะโอเคนะ
เออตกใจตกใจขอโทษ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 
โอเค
อะไรนะพลอย
เกมนี้คือมันเป็นแบบเล่นยังไงอะ
คอนเซปต์เกมเหรอ
Huh.
ใช่
Tired of having things taken from me.
คอนเซปต์เกมก็แบบเดินหน้ายิงอะไรอย่างเงี้ยเอามัน
อ่า
Well,
อ้าวอย่าลืมเลือกการ์ด
อ่ะ มาโอ้โห มาถึงก็มีหมอกเลยว่ะพลอยยากหน่อยอันนี้ แต่ไม่เป็นไรนะโอเค น่าจะสนุกอยู่
โอเค
มาได้เลยมาได้เลย
แต่หนูอยากได้ปืน
take it.
อ่ะ
กลอ่ะ
นี่
อ้าว
อันนี้ปืนกลอันนี้ปืนกลพลอย
อันนี้อ๋ออูซี่นี่หรอ
ใช่ใช่
ใครเอาปืนพกมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
ติ๋มกระติ๋ม เอ
ไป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 
อ
ไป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 
ไป Let's go ไปเลยเฮ้ยหนูขออยู่ตรงกลางดิหนูขออยู่ตรงกลาง
ระวังด้วย
Be needing this.
มาถึงผมก็ได้โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้อะไรอ่ะตัวอะไรวะเนี่ย
รถหมด
พลอยระวังพล
พี่
ไปสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตายตายตาย
ว้า
ไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
มาก่อนมาก่อนมาก่อนพลอยใจเย็นทุกอย่างเราควบคุมได้
มันตายแล้วใช่ปะ
ควบคุมได้
ตายแล้วตายแล้วไปข้างหน้าเลยแล้วอย่าไปอยู่นาน
A few moments later.
เจ็บเจ็บเฮ้ยตัวใหญ่แซมระวัง ตายตายโอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยกลับที่เดิมเลยกู
You did pass basic training,
อย่ายิงหลังกู
Get yourself killed.
เพื่อนยิงอะดิหนูยังไม่ยิงเลย
แฟดแบงคอเลย
พลอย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 มานี่พลอยมานี่อันนี้ทางลัดทางลัดไปด้วยกัน อยู่ตรงนี้นะนับ1 2 3แล้วก็โดดพร้อมกันนะ1 2 3ไอ้
Thought we might actually see this through. Patching up. Gotta wrap this up.
อย่า
เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อย่าเอาแค่ล่วงพอเอาแค่ไม่ต้องโดดลงไปแค่เดินเฉยๆพอเนี่ยเดินแบบนี้เนี่ยพอแล้ว
Looks like you need a hand there.
เอาซะก็ตายเลย
This face?
เอา
This is my face.
แล้วเราไงอะทีนี้
เราต้องไปเริ่มตั้งแต่ safe house อ่ะ
You shot me.
งั้นโอเคไป safe house เดี๋ยวเริ่มใหม่ มาเดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่
ไม่เอาแบบเมื่อกี้แล้วนะ
เฮ้ยเทพลุงมาว่ะ
เฮ้ยลุงมาเหรอ
เฮ้ยลุงตื่นว่ะ
ฮัลโหลลุงเพิ่งเข้ามานี่ลุงรู้แผนมะเนี่ย
เฮ้ย อะไรนะแผนว่าไง
เดี๋ยวเราเล่นโหมดยากสุด แล้วเดี๋ยวเราไปตรงคอนเทนเนอร์อะใช่ปะ แล้วเดี๋ยวยิงอีกาแล้วเดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวผมจะบอกว่าเนี่ยเคอรี่มาเดี๋ยวไปรับเคอรี่ก่อน ดีนะลุงมาพอดีนะเมื่อกี้พลอยตายด่านเมื่อกี้
ตายเลย
ใช่ผมหลอกให้พลอยโดดลงไปตาย เลยเริ่มใหม่เนี่ยลุงมาทันพอดี
เฮ้ยถือว่ามาทันเวลาสนุกสิวะ
เดี๋ยวผมบอกว่าผมไปเอาเคอรี่ตอนที่อีกามาลุงก็บอกว่าลุงไปไหนก็ได้เราสามคนอ่ะพร้อมใจกับ AFK เลยตายก็ตายไปด้วยกันปล่อยพลอยก็แบบเผชิญโชครถบัสรถเบนซ์รถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อยู่คนเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะดูน้องว่าน้องพลอยเขาจะแสดงอาการยังไงเว้ย
A few moments later.
ไหนพลอยลองออกเสียงสิ bandage
Bandage
ต้องมีฟันหน้าต้องออกมาด้วยนะ bandage นี่
Bandage
ถ้าเห็นฟันข้างล่างฟันหน้าฟันข้างล่างเนี่ยคือออกเสียงถูก
Gotta bounce.
มาตามมาตามมา
ไประวังนะระวัง
โอ้มาแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยพลอยช่วยด้วย มี FC ก็ช่วยกัน โอ้โห
ห้องนี้ไม่มีอะไร
โอเค
ไปคือ
ห้องซ้ายมีไหม
ปาดเพื่อนปาดเพื่อนอีกแล้วกู
ต่อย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 เพื่อเปิด เออ โอ้โหอูซี่นี่ลั่นไวจริงๆ แป๊บเดียวนี่ลั่นแทบหมด
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับ
พอยังสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นยังไง ไปขอเปิด เดี๋ยวเอาถังมายังเนี่ย
นี่ไงไม่ต้องห่วงไง
อ๋อ โอเคโอเค
พร้อม
โยนไปโยนไป
โยนแล้ว
โอเค
โอ้ดีดีดี
We need to keep moving.
ระวังระวัง
ไม่เห็นมันจะผ่าโอ้ย
รอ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 เวลา ก็เกือบเที่ยงคืน
รอมารอ
รอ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 
โอ้ยไฟมันหมดแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อย่ายิงเพื่อนนะ ระวังระวังช้าไว้ช้าไว้ช้าไว้ลงนิดๆอ่ะแซมเปิดไหม
แขนขาด
สวยดีอีสปอร์ต
มีพันท้าย
เปิดกล่องสิ ไม่อยากได้พันท้ายปืนอ่ะมีพันท้ายนรสิงห์ไหม
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
มีถังนะ
ข้างล่างเลย
โอ้ยเจ๊ โอ้ลงแม่งโยนอย่างแม่นเลยว่ะ
ใครโยนเลยกินเนี่ยพี่แจ๊บเนี่ย เอาไปยิงเพื่อน โอ้เพื่อนแม่งหน้าเหมือนซอมบี้เลย
รอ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 ตรงนี้
Lucky day, HR. Patching myself up.
โอเคโอเคโอเคระวังอีกาด้านข้าง อย่าไปโดนมันอย่าไปโดนมัน
โอ้ยเอาหนูยิงขาหนูยิงขาพี่แซม
ไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวคุ้ม
มารีบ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 มา
ไป
รีบมารีบมา
หลังเดินมีหลังเดินมีหลัง
รีบมารีบมารีบมาแซมรีบมา แซมหนึ่งสอง
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ แป๊บนึงแป๊บนึง
บักจอนบักจอนแพ้เข้าห้องแพ้เข้าห้องแพ้เข้าห้อง
เคลลี่มาส่งเคอรี่มาส่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงเคอรี่มาส่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พี่จ๋า ลูกตาลูก
Reloading.
มา เอาลูกคน
Low ammo.
เอาพลอยไปไรเดี๋ยวพี่มาช่วยเดี๋ยวพี่มาช่วย พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
Get up.
เอาพลอยเป็นไรอ่ะ
โอ้
โดนตบโดนตบ
I owe you one. Again.
โอ้ของมาส่งพอดีเลยพลอยเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมก็แบบแพะมันเดินเข้าห้องพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
ไหนเดี๋ยวพ่อทุกคนมานี่ดิทุกคนลงมานี่ดิ
ว่าไงว่าไง
ลงมายืนตรงนี้ดิ
ลงมายืนอะไรอ่ะแป๊บนึง
ข้างล่างกับพลอยนี่มานี่ โอ๊ย โอ้ย เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ยเคอรี่มาอีกแล้วเคอรี่มาอีกแล้ว
แล้ว
เคอรี่มาอีกแล้วเคอรี่มาอีกแล้วเดี๋ยวพี่ไปรับเคอรี่ก่อนแป๊บนึง รับเคอรี่ก่อน
ไม่เอา อะไรวะ โอ้ยโอ้ยไปเอาคอรี่ด้วยดิไปเอา เอาเลยตายแน่ตายแน่
เอาชิบหายกูดิทีนี้
เอาดิตายแน่
Form up.
ไหนบอกว่าเอาคอรี่ไง ฮะ
อะไรอะไรอะไร
ไหน
อะไรนะ
เอาเคอรี่ไงเคอรี่มาส่งไง
เคอรี่มาส่งสองคันติดเลยเนี่ยเมื่อกี้แพนด้าเมื่อกี้ฟู้ดแพนด้าเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ LINE MAN เมื่อกี้ LINE
รี่หรือแพนด้า
เมื่อกี้ LINE MAN LINE MAN LINE MAN มาส่ง
เมื่อกี้บอกอย่างอื่นแล้วเป็นตอนนี้เป็น LINE MAN
เคอรี่ตอนแรกเคอรี่ครั้งที่สอง LINE MAN แต่ แบบมันสองทีไงพี่ก็เลยบอกเคอรี่ไปเลยมันจะได้แบบไวๆรีบๆไปรีบๆไปรีบมา
ลงไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มอบลงไปนั่งลงไป
ครับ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 
เอาไป
ครับครับ
เมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร
กรีดเสียงดังกันแล้วเรา หูดับไปข้างนึงแล้ว
มันมีครั้งแรกนะไม่เล่นแล้วนะ
โอเคไม่มีละไม่มีละไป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 ต่อ
มาแล้วมาแล้วไม่มีไม่มี
เออไม่มีไม่มีไม่มี ไม่ดีละ
ไว้ใจไม่ได้
ข่าวหน่งข่าวหน้าบ้าบออะไรกัน ไม่มีแล้ว ความผิดอะมันมีแค่ครั้งเดียวพอ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ว้ายโอ้ยมันตัวใหญ่มากไปแล้ว
กูไปแล้ว
กูไปแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว
ไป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 
แลนเลยเด้อร้อยแม่
แลนแลน
ครับพอเลยนะครับพอกันนะไปเลยเด้อกู
แลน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 
เอา
โอ้ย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 
หลัง
โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว
หนูยิงให้หนูยิงให้หนูยิงให้
เคอรี่เคอรี่มาไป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 เอาเคอรี่ลุงโอ้ย เมื่อกี้กูทำอะไรเนี่ยแซม
ไม่ได้ยิง
เมื่อกี้กูไปอ่ะ
ขวาฉับเลยเมื่อกี้เลย
หนูยิงให้หนูยิงให้เองหนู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 เอง
ไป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  safe house safe house
กูนึกว่าผี
Come on, move it.
วิ่งเร็ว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  safe house safe house
It's down.
เอาไว้แล้ว
จ้าจ้าจ้า
หนูขึ้นไม่ได้
จ้าจ้าปิดประตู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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิดประตู
ปิดประตูปิดประตู
Don't want to get trapped
ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดประตูเรียบร้อยเข้าไม่ได้
ปิดประตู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 
ทำไมอะ ทำไมมันขึ้นมา เปิดประตูอยู่นี่
มาเข้ามาเข้ามา มามามาปิด โอเคไป ด่านต่อไปด่านต่อไปไปไหม
จับแดกเลย
อันนี้มันเกมอะไรนะ
Back 4 Blood ครับผม
Back 4 Blood
ครับครับใช่
โอเค ครั้งหน้าจะได้รู้ว่าเกมเนี้ยไม่เล่นและแม่งเอ้ย
อ้าว
เข้าไปแล้ว
อ้าว อ้าว
เออ
เอ้าไว้
อ้าว อ้าว
คุณไปแข่งเขาน่ะ
อ้าว
อ้าวจำได้ดีอย่างงี้
อ้าว หลุดเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลย
เข้าไปแล้วเหรอพลอยไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าว เข้าไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว เรียบร้อยจ้ะ <laughs> เอาไปเอามาผมชอบตรงเขาคีย์ตรงประตู <laughs> เข้าไปได้
เออแต่เกมได้สนุกดีนะ
เออ